ครับผมก็ธรรมะสวัสดีนะครับ ชาวธนีสยาม มูลนิธิเพื่อแผ่นดินทุกรูปทุกนามนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ได้นำพา คณะธรณีสยามแล้วก็มูลนิธิเพื่อแผ่นดิน ได้ล่องแพมหาเมตตาตามสายน้ำแห่งนี้ สายน้ำที่เราเห็นอยู่นี้คือสายน้ำที่เป็นหลักสำคัญของประเทศไทยของเราคือแม่น้ำโขง ฝั่งทางซ้ายมือของอาจารย์นั่นคือประเทศลาวนะครับทางขวามือของเราก็คืออุบลราชธานีคืออำเภอโขงเจียม ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับก็แดดร่มลมตก นะครับเมื่อคืนก็หลังจากเราได้ไปแผ่มหาเมตตาที่วัดสวนหินผานางคอยก็ ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล ก็เป็นที่เชื่อได้ว่าเหล่าพญานาคราชทั้งหลายคงจะได้รับรู้รับทราบในเจตนากุศลของเราทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ บุญนี้ก็มันมีความใหญ่หลายอย่างนะก็คือการให้ทานเนี่ยการให้เนี่ยสามารถจำแนกได้คือการให้วัตถุเป็นทานเช่นเราได้ใส่บาตรนะใส่อาหาร นะครับได้มาปล่อยปลาอันนี้เราถือว่า ตอนเช้าเราใส่บาตรเราก็ได้ให้อาหารเป็นทานให้น้ำเป็นทานก็จะเป็นทานบารมี เราได้มาปล่อยปลาก็ได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะครับวันนี้พวกเราก็ได้ปล่อยปลาคังจำนวนหลายตัวทีเดียวนะครับ ก็ตก หลายตัวตกประมาณ 7,000 กว่าบาทขอทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุการเนอสาธุ ครับ การให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนั้นการปล่อยปลานั้นก็จะมีอานิสงส์นะทำให้เรามีความสะดวกมีความคล่องตัวเราได้ไปช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านะในตลาดซึ่งเขาก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าแต่ก็เป็นอาชีพของเขาแต่เราก็ไปซื้อแทนที่เราจะซื้อไปทำอาหารแต่เราก็ซื้อไปปล่อย ให้เขาได้ลงสู่สายแม่น้ำโขงเหมือนเดิม อาจารย์เชื่อว่าเขาคงได้รอดพ้นจากการถูกประหารรอดพ้นจากการถูกฆ่าไปเป็นอาหารนี้ก็คงจะมีอานิสงส์เนาะเราลองคิดดูตัวเราอ่ะถ้ามีเรากำลังจะตายนะมีคนคนหนึ่งมาช่วยเราให้รอดจากความตายเราจะรู้สึกอย่างไร เราก็คงจะรู้สึกดีรู้สึกที่จะมีความสุขรู้สึกขอบคุณนะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากการช่วยเหลือบุคคลทั้งหลายที่กำลังประสบความทุกข์หรือว่าคนยากจนทั้งหลายเราได้ให้ทุนการศึกษาบ้างเราได้ให้ ค่าเดินทางยาพาหนะเพื่อให้เขาไปรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้อาจารย์บอกได้เลยว่ามันก็จะกลับมาเป็นความสุขในจิตใจของเรานะครับ มาเราให้ทานให้ชีวิตเกิดเป็นทานแล้วตอนนี้พวกเราก็ได้มาลงเรือเรือก็มัดติดกันทั้งหมด3ลำนะครับก็เป็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนาะครบทั้งพระรัตนตรัยนะครับสาธุครับ ครับครบทั้งพระรัตนตรัยแล้วก็ได้ผู้ที่ขับเรือก็มีความเข้าใจว่าเราลงเรือเพื่อสวดมนต์นะคุณลุงก็จะวางแผนให้เราได้สวดมนต์อย่างสะดวกสบายใจนะครับ ก็ จะใช้เวลาตรงนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับในการสวดมนต์ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราจะเป็นการให้ทานที่ละเอียดขึ้นไปเขาเรียกว่าเป็นการให้เมตตาเป็นทาน การให้เมตตาเป็นทานก็คือให้พระธรรมเป็นทาน ซึ่งเป็นทานสูงสุดในพระพุทธศาสนา วันนี้น้องทุกคนโชว์หนังสือสวดมนต์ขึ้นนิดนึงนะครับหนังสือสวดมนต์นะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้หนังสือสวดมนต์ของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะบทสวดต่างๆ ก็จะมีมหาเมตตา มีขันธปริต มีกรณีเมตตาสูตร เราก็เตรียมเปิดไว้นะครับหนังสือสวดมนต์นี้ก็จะเป็นพระธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะการที่เราได้สวดอะไรที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเป็นมงคลแก่ชีวิตของเรา เหล่ากายทิพย์เหล่าพญานาคก็ดี หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเมื่อเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ของเรานี้แล้ว ต่างคนต่างก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็เสียงสวดมนต์นี้ก็จะทำให้จิตใจของคนที่เขาได้ยินนะครับ เหมือนเรานี่แหละ เราได้ยินแล้วเรารู้สึกดี เราร่มเย็นเป็นสุข เขาได้ยินเขาก็จะรู้สึกดีและร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกัน การแผ่เมตตาเป็นทานนั้นทุกคนจะได้อานิสงส์ถึง 11 12 ประการเลยนะครับ ก็คือตื่นเป็นสุข หลับเป็นสุขนะไม่ฝันร้ายใครที่ชอบฝันร้ายให้แผ่เมตตาท่านจะไม่ค่อยฝันร้ายละนะครับ ตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของมนุษย์ผู้ผีปีศาจยักษ์ ครุฑพญานาคก็เมตตาเรารักเรานะครับ อันนี้เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดานาคาธิบดีทั้งหลายก็จะตามปกปักรักษาพวกเราไปตลอดจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานทำธุรกิจการงานใดๆก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะเหล่าเทวดาเขาเข้ามาช่วยนะครับผิวพรรณวรรณะผ่องใสจิตใจมีสมาธิได้ง่าย คนที่มีเมตตาแล้วไม่ค่อยคิดร้ายใครไม่คิดร้ายตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยคิดร้ายต่อบุคคลอื่นนะครับคือมองตื่นมาก็เห็นแต่อะไรที่จรรโลงต่อจิตใจแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่ไม่ดี แต่คนที่มีเมตตาเขาจะแปลงให้เป็นสิ่งที่จรรโลงต่อจิตใจได้หมด แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยได้ทุกเมื่อนะครับ นี่คือคนที่มีเมตตา เพราะฉะนั้นคนที่เจริญเมตตาดีแล้วก็จะทำให้จิตใจเข้าสู่สมาธิได้เร็ว นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือวันที่เรา อาจจะต้องถึงเวลาไปจากโลกใบนี้ คนที่มีเมตตานั้นก็จะเป็นผู้มีสติ และก็จากไปด้วยอู่ทะเลแห่งความเมตตานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะพาทุกคนมาแผ่เมตตาในมหาสายคงคานาทีแห่งนี้นะครับ เพื่อให้พวกเรานี้ได้ทรงจำและก็เป็นสตอรี่หนึ่งในชีวิตว่าครั้งหนึ่งเราได้มาแผ่เมตตาในท่ามกลางสายน้ำ story นี้มันก็จะบันทึกไว้ในดวงจิตของเรานะครับ ซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่ามันก็ยากมากนะที่จะมี คนมาร่วมกันนั่งเรือแล้วแผ่เมตตาให้คาดว่าคงจะเป็นคณะเราคณะแรกนะครับ ที่จะได้มาแผ่เมตตาในวันนี้ ก็อนุญาตให้แผ่ไปดูวิวไป ได้ด้วยนะครับจะได้ไม่เครียดเกินไปนะครับ ก็พอเราแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาจารย์ก็จะได้นำพาที่ส่วนกุศลนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของคณะธรณีสยามเพื่อแผ่นดินในโครงการแผ่เมตตาห่มฟ้าวังพญานาคาอุบลราชธานีนะครับอาจารย์ก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันนะครับมาจากกิจกรรมในวันนี้แม้ท่านทั้งหลายที่จะไม่ได้มาท่านก็สามารถสวดมหาเมตตาที่บ้านตามไลฟ์สดที่ทางมูลนิธิเพื่อแผ่นดินนะครับได้ไลฟ์สดออกไปได้ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ